ตอนที่ ยี่สิบสาม ตามหาเหยื่อ หน้าห้องพักของเหรินซวง เป็นไงว่าที่ชายาของเรา องค์รัชทายาทเสด็จเข้ามาในห้องและกล่าวทักทายหญิงสาวที่กำลังถูกจับมัด หม่อมฉันยินยอมอภิเษกแล้วเพคะ แต่ตอนนี้ปล่อยหม่อมฉันก่อนจะได้ไหม เหรินซวงรู้สึกเมื่อย องค์รัชทายาทเสด็จเข้าไปแก้เชือกให้หญิงสาวแต่โดยดี พอ พอเป็นอิสระ เหรินซวงเห็นว่าได้โอกาส นางจึงรีบวิ่งไปที่ประตู แต่ทว่าพอเปิดประตูด้านนอกก็มีแต่ทหารองครักษ์เฝ้าหน้าประตูอยู่เต็มไปหมด นางจึงรีบปิดประตูกลับ และยอมเดินเข้าไปคุยกับองค์รัชทายาทที่ทรงกำลังประทับนั่งอยู่บนเตียงของนาง หม่อมฉันเคยได้ยินมาว่าพระองค์ทรงรักลูกสาวท่านแม่ทัพเหลยต้วนซึ่งมีนามว่าเหลยผิง แต่เพราะท่านแม่ทัพได้รับโทษประหารฐานก่อการกบฏและถูกยึดทรัพย์ทั้งหมด เหลยผิงที่หมดตัว นางจึงไม่มีทางเลือก นางก็เลยยอมเข้าไปทำงานในหอนางรมในฐานะสาวดีดพิณ พระองค์ทรงได้ข่าวก็เลยจะรีบไปไถ่ตัวนาง แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะองค์ชายรองทรงไถ่ตัวเหลยผิงตัดหน้าพระองค์เสียก่อน จากนั้นองค์ชายรองก็ทรงรับเหลยผิงมาเป็นพระสนม นั่นจึงทำให้พระองค์ทรงเจ็บปวดพระทัยอย่างมาก ตั้งแต่นั้นมา พระองค์ก็ทรงไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนไหน ทรงเอาแต่ทรงงานลูกเดียว ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริง พระองค์ทรงจะรับหม่อมฉันมาเป็นชายาทำไมกันเพคะ เหรินซวงยอมพูดกับชายตรงหน้าดีๆ ก็เราถูกใจเจ้า มันก็ไม่แปลกไม่ใช่หรือที่เราจะเลือกเจ้ามาเป็นชายา องค์รัชทายาทตรัสอย่างไม่ยี่หระ เหรินซวงคิดในใจว่า องค์รัชทายาททรงชอบผู้หญิงที่มีกิริยามารยาทเรียบร้อย จึงเป็นไปไม่ได้ที่พระองค์ทรงจะถูกพระทัยในตัวข้า มันต้องมีอะไรเป็นแน่ ลองทดสอบดีกว่า ดังนั้นเหรินซวงจึงเดินเข้าไปนั่งตักของชายสูงศักดิ์ จากนั้นก็กอดพระศอกของพระองค์ นี่เจ้าจะทำอะไรนะ องค์รัชทายาททรงตกพระทัย เพราะพระองค์ทรงไม่เคยพบผู้หญิงที่เป็นแบบนี้มาก่อน แหม พระองค์ตรัสหม่อมฉันดีๆก็ได้เพคะ ตำแหน่งพระชายาสูงส่งเพียงใด ใครๆก็ปรารถนาที่จะเป็นชายาขององค์รัชทายาททั้งนั้น เหรินซวงไม่เพียงพูดเปล่า นางยังจู่โจมกะจะจุมพิษชายสูงศักดิ์อีกด้วย องค์รัชทายาททรงตกพระทัย พระองค์ทรงรีบผลักนางออก จนนางล้มไปกองกับพื้นและก้นกระแทก โอ๊ย หม่อมฉันเจ็บนะเพคะ ก็ไหนว่าพระองค์ทรงถูกพระทัยในตัวหม่อมฉันไงเพคะ เหรินซวงกล่าวอ้าง เราแค่จะให้เจ้าแสดงเป็นชายาปลอมๆของเราเท่านั้น ไม่ได้คิดทำอะไรเกินเลย องค์รัชทายาททรงรีบตรัส ทรงทำแบบนั้นทำไมกันเพคะ หรือทำเพียงปกป้องพระสนมเหลยผิงเท่านั้น ใครๆก็รู้ว่าองค์ชายรองทรงขี้หึงมากแค่ไหน หากพระองค์ทรงยังทอดพระเนตรไปที่พระนางด้วยความห่วงใย พระนางอาจถูกทำร้ายได้ พระองค์ก็เลยทรงใช้ให้หม่อมฉันเป็นกันชนใช่ไหมเพคะ เหรินทรงคาดการ เอาละ เราไม่รู้ว่าเจ้าไปได้ยินอะไรมาอีกบ้าง เอาเป็นว่าเราต้องการให้เจ้าช่วยเหลือคนที่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการล้างสมอง ขบวนการนี้ได้วางยาพิษจอมยุทธหญิง พิษนั้นจะทำให้หญิงสาวเสียการควบคุมในระหว่างที่ได้ยินเสียงคุย ดังนั้นพวกนางจะถูกสั่งให้กระทำการสิ่งต่างๆโดยไม่รู้ตัว ซึ่งไม่แน่ว่าพวกนางอาจทำถึงขั้นลอบสังหารคนในวังก็เป็นได้ องค์รัชทายาททรงยอมรับวัตถุประสงค์ที่แท้จริง ในเมื่อพวกนางกลายเป็นนักฆ่าแล้ว พระองค์ทรงยังจะช่วยเหลือพวกนางอีกอย่างนั้นหรือเพคะ เหรินซงไม่เข้าใจ ถ้าเจ้ากลายเป็นเหยื่อบ้างล่ะ แล้วเจ้าได้กระทำความผิดโดยไม่รู้ตัว เมื่อเจ้าได้สติและถูกโทษประหาร เจ้าคิดว่าเจ้าได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า องค์รัชทายาททรงยกตัวอย่าง เอาล่ะ หม่อมฉันเข้าใจแล้วเพคะ สรุปหม่อมฉันมีหน้าที่แค่เสาะหาเหยื่อขบวนการบ้าๆนั่นเท่านั้นใช่ไหมเพคะ เหรินซงสรุป เจ้าจะต้องแสดงเป็นชายาของเราให้เหมือนด้วยล่ะ องค์รัชทายาททรงกำชับ และถ้าเสร็จงานนี้หม่อมฉันจะได้เป็นอิสระทันทีหรือเปล่าเพคะ เหรินซงสงสัย เจ้าจะต้องเป็นชายาของเราสามปี เว้นเสียแต่ว่าเจ้าสามารถหาอัดมาชดใช้ให้เราได้ เราก็จะปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระ องค์รัชทายาทตรัส ให้ถึงตอนนั้นก่อนค่อยว่ากันก็ได้เพคะ เหรินซงยังคิดไม่ออกว่านางจะหาอัดมาชดใช้หนี้ได้จากที่ไหน เจ้าพักผ่อนที่นี่ก่อนเถิด ห้ามหนีเด็ดขาด เจ้าคงรู้ว่าเหลียงกังมีสายอยู่ทั่วทั้งแคว้น ยังไงเขาก็สามารถตามจับเจ้าได้อยู่ดี องค์รัชทายาททรงขู่ หม่อมฉันจะต้องคิดบัญชีเขาอย่างแน่นอนเพคะ เขากล้าหลอกลวงหม่อมฉัน เหรินซงรู้สึกเจ็บใจ เรารู้ว่าเจ้าหลงรักเขาจนหัวปักหัวปำแต่เขาไม่ได้รักเจ้า องค์รัชทายาทตรัสย้ำเตือน เอาเถอะเพคะ ยังไงตอนนี้หม่อมฉันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เหรินซวงจำต้องทำตามเงื่อนไข เราไปละ องค์รัชทายาทเสด็จออกจากห้องพักของเหรินซวงทันที น้อมส่งเสด็จเพคะ เหรินซวงหายใจด้วยความโล่งอก นางคิดในใจว่า ดีนะที่ได้เป็นแค่ชายาปลอมๆ ตอนนี้เหมยซูและเหรินซวงได้ย้ายเข้ามาอยู่ในตำหนักขององค์รัชทายาทในวังหลวง พอถึงวันอภิเษก เหมยซูก็เลยทำการแต่งตัวให้ว่าที่พระชายา เออ ทำไมถึงไม่สวมชุดที่องค์รัชทายาททรงเลือกให้ล่ะเจ้าคะ เหมยซูสงสัย ก็เราชอบชุดนี้นี่ เหรินซวงตอบกวนๆ แล้วเหตุใดถึงใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ล่ะ องค์รัชทายาททรงไม่ชอบกลิ่นนี้นะเจ้าคะ เหมยซูสงสัย เพราะนางกำนัลข้างกายองค์รัชทายาทได้เตือนพวกนางแล้ว ก็เราพอใจกลิ่นนี้ เหรินซวงไม่สนใจ ท่านตั้งใจแกล้งพระองค์หรือเจ้าคะเหมยซูอยากรู้ ข้าก็อยากรู้ว่าพระองค์ทรงจะทนข้าได้สักกี่น้ำ เหรินซูอยากแกล้งพระองค์ หากพระองค์ทรงทนนางไม่ไหว พระองค์ทรงอาจขับไล่นางไปไวๆก็เป็นได้ แต่พวกเราเข้าวังเพื่อทำภารกิจนะเจ้าคะเหมยซูเตือน เหมยซู เจ้ารู้อะไรไหม ชีวิตในวังมันซับซ้อนมากกว่าที่คิด ข้าไม่อยากอยู่ในวัง ข้าว่ามีผู้หญิงอีกมากมายที่เหมาะที่จะทำหน้าที่นี้แทนข้า ดีไม่ดี ผู้หญิงคนนั้นอาจทำให้องค์รัชทายาททรงถูกพระทัยจนกลายมาเป็นชายาของพระองค์จริงๆก็เป็นได้ เหรินซวงไม่อยากแกล้งแสดงเป็นพระชายา ตามใจก็แล้วกันนะเจ้าคะเหมยซูห้ามไม่ได้ ณท้องพระโรง องค์รัชทายาทเสด็จไปตรงหน้าที่ประทับของฝ่าบาทและฮองเฮา โดยทรงเดินเคียงข้างเหรินซวงในชุดแดงที่ดูยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ท่ามกลางเหล่าเชื้อพระวงศ์และขุนนางที่ร่วมกันเป็นสักขีพยานในพิธีอภิเษกครั้งนี้ พอ พอเสร็จพิธีฮองเฮาก็ตรัสว่า เนื่องจากเจ้าไม่ใช่บุตรสาวขุนนาง หรือไม่เคยใช้ชีวิตในวังมาก่อน งั้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เจ้าจะต้องมาฝึกอบรมการใช้ชีวิตในวังกับเราด้วยล่ะ เข้าใจไหม ทราบแล้วเพคะ เหรินซวงรับคำ จากนั้นเหรินซวงก็ได้ถูกพาตัวให้ไปรอพระสวามีอยู่ที่ห้องหอ องค์รัชทายาททรงเมาไม้และเสด็จเข้าไปในห้องหอในสภาพโซเซจนทรงตัวไม่อยู่ พระองค์ทรงประทับนั่งอยู่เคียงข้างพระชายาและเปิดผ้าคลุมหน้าออก ตอนนี้พระองค์ทรงเมาหนักมาก จนถึงขั้นทอดพระเนตรเห็นเหรินซวงเป็นเหลยผิง หรืออดีตคนรักของพระองค์ เหลยผิง เจ้าช่างงดงามจริงๆ องค์รัชทายาททรงกำลังจะจุมพิตหญิงสาว เหรินซวงรีบผลักพระองค์ออกและรีบกล่าวว่า พวกเรามาดื่มเหล้ามงคลกันดีกว่านะเพคะ เหรินซวงรีบลุกไปเทเหล้าและส่งจอกเหล้าให้ชายสูงศักดิ์ ทั้งสองคล้องแขนดื่มเหล้ามงคลตามประเพณี จากนั้นองค์รัชทายาททรงไม่พูดพร่ำทำเพลง พระองค์ทรงรีบผลักหญิงสาวไปที่เตียงและกล้อมตัวนางพร้อมกับจูบไซ้ซอกคองามระหงของนางโดยที่ฝ่ายหญิงยังไม่ทันตั้งตัว เหรินซวงตกใจสุดขีด นางพยายามผลักฝ่ายชายแต่ไร้เรี่ยวแรง นางก็เลยว่า หม่อมฉันไม่ใช่เหลยผิง ทรงตั้งสติสิเพคะ เหลยผิง เราคิดถึงเจ้ามากเลยนะ อยู่กับเราคืนนี้เถิดนะ องค์รัชทายาททรงจูบพรมไปทั่วใบหน้า ไม่ได้นะเพคะทรงปล่อยหม่อมฉันเดี๋ยวนี้ เหรินซวงพยายามดิ้นรนขัดขืนสุดฤทธิ์ สักพักชายสูงศักดิ์ก็นอนหลับไปบนตัวของหญิงสาว เหรินซวงรีบผลักฝ่ายชายออกและกล่าวว่า โชคดีที่เราวางยานอนหลับในเหล้ามงคล ไม่งั้นจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เราไม่ใช่ตัวแทนของเหลยผิงซะหน่อย เหรินซวงรีบจัดเสื้อผ้าเรียบร้อย ก่อนที่จะจัดท่าให้ชายสูงศักดิ์นอนบนเตียงดีๆ ตอนนี้นางรีบเดินมุ่งหน้าไปที่ประตูกะว่าจะไปนอนที่ห้องอื่น แต่ทว่าประตูกลับถูกล็อกจากด้านนอก เรินซวงกำลังจะขอเรียกคนข้างนอกแต่ชะงักทันเมื่อคิดในใจว่าไม่ได้สิเดี๋ยวคนอื่นรู้ว่าเราวางยาองค์รัชทายาท ดังนั้นเรินซวงจึงจำต้องปูผ้าปูบนพื้นใกล้ประตูห้องและนอนตรงนั้นณเวลาใกล้รุ่งองค์รัชทายาททรงสะดุ้งตื่น ทำไมถึงปวดหัวหนักขนาดนี้นี่สงสัยเราเมาหนักมากจริงๆว่าแต่เจ้าสาวของเราไปไหนแล้ว องค์รัชทายาทเสด็จไปที่ประตูและเผลอไปเหยียบอะไรบางอย่าง โอ้ยใครเหยียบเท้าเจ็บนะเรือนซวงรีบลุกขึ้นนั่งทันที ใครใช้เจ้ามานอนตรงนี้องค์รัชทายาททรงตกพระทัย องค์รัชทายาทเองหรือเพคะทรงตื่นแล้วงั้นหรือเรือนทรงกล่าวมันเกิดอะไรขึ้น องค์รัชทายาททรงสงสัย เรือนซวงรีบแก้ตัวว่าเออเมื่อคืนพระองค์ทรงเมาหนักมากดังนั้นพระองค์ก็เลยไล่หม่อมฉันให้มานอนบนพื้นแบบนี้เพคะ เราทำเช่นนั้นงั้นหรือองค์รัชทายาททรงจดจำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้ ใช่เพคะเรินซวงรีบพูด จงทำธุระส่วนตัวเถิดเราจะกลับห้องของเราองค์รัชทายาทตรัสเพคะ หลังจากองค์รัชทายาทเสด็จออกไปเหมยซูก็รีบเข้ามาในห้องเพื่อดูแลเหรินซวงในฐานะนางกำนัลคนสนิท เป็นอย่างไรบ้างเพคะพระชายาเหมยซูรีบถาม พวกเรานอนแยกกันไม่มีอะไรเกินเลยอย่าเข้าใจผิดไปเหรินซวงรีบพูดเพราะมองเห็นเหมยซูแอบยิ้ม ทรงรีบส่งน้ำและแต่งองค์ทรงเครื่องเถอะเพคะอีกไม่นานคงคงจะมารับพระองค์ไปอบรมมารยาทที่ตำหนักของเฮาแล้วเพคะ ทำไมการใช้ชีวิตอยู่ในวังมันยากนักนะเหรินซวงอยากใช้ชีวิตอย่างอิสระเหมือนเมื่อก่อน อดทนหน่อยนะเพคะภารกิจสำเร็จเมื่อไหร่พวกเราก็จะเป็นอิสระเองเหมยซูกล่าว ก็ได้ เหรินซวงจำต้องอดทนใช้หนี้ต่อไปณตำหนักของฮองเฮา โอ้ยเจ็บนะ พระชายาทรงถูกกงกงใช้ไม้เรียวตีที่น่องเป็นครั้งที่ร้อยแล้ว เดินให้มันสวยๆหน่อยสิฮองเฮาทรงบ่น หม่อมฉันพยายามแล้วเพคะเหรินทรงกล่าว ฝึกเดินเสร็จก็ไปอบรมกฎในวังกับกงกงคงประมาณสามชั่วยามค่อยกลับตำหนักองค์รัชทายาทได้ฮองเฮาตรัสสั่ง เออกฎในวังเยอะขนาดนั้นเลยงั้นหรือเพคะเหรินทรงตกใจ ใช่ อบรมสามวันก็ยังไม่หมดงั้นอีกสองวันก็มาอบรมอีกฮองเฮาทรงสั่งการ เพคะเหรินทรงจำต้องรับคำ ตกเย็นเหมยซูต้องช่วยประคองพระชายากลับห้องพักของพระองค์ณห้องบรรทมส่วนพระองค์ โอ้ยทายาเบาๆหน่อยเสียเราเจ็บนะเหรินซวงนอนคว่ำหน้าเพื่อให้เหมยซูทายาที่น่องให้ฮองเฮาทรงเข้มงวดมากถึงขนาดนี้เลยงั้นหรือเพคะเหมยซูรู้สึกสงสารและคิดว่าดีที่นางไม่ถูกเลือกให้มาแสดงเป็นภรรยาปลอม ทำไมเราโชคร้ายนักนะ รู้งี้เราไม่แย่งเหลียงกังจากเจ้าดีกว่า เรินซวงกล่าว แล้วตอนนี้เหลียงกังอยู่ที่ไหนแล้วล่ะเพคะเหมยซูอยากรู้ เขาเดินทางไปต่างแคว้นเพื่อทำการค้าน่ะ เจ้าอย่าห่วงเขาเลย เขาเอาตัวรอดได้ เรินซวงสัมผัสได้ว่าเหมยซูเป็นห่วงฝ่ายชายมาก หม่อมฉันไม่ได้ห่วงเขาเสียหน่อยเพคะ เหมยซูรีบพูด ปากแข็งไปก็เท่านั้น เอาเถอะ เรื่องนี้จบไป เราว่าวันพรุ่งนี้เจ้าปลอมตัวเป็นเรา แล้วไปอบรมกฎในวังแทนเราที เรินซวงกล่าว ทำแบบนั้นได้อย่างไร เจ้าเป็นชายาของเราไม่ใช่เหมยซูเสียหน่อย องค์รัชทายาทเสด็จเข้ามาได้ยินพอดี ถวายบังคมเพคะ เรินซวงรีบลุกขึ้นนั่งดีๆและถวายความเคารพ เจ้าออกไปก่อนเถอะเหมยซู องค์รัชทายาททรงอยากคุยกับพระชายาตามลำพัง เออ หม่อมฉันต้องการคนทายาเพคะ เรินซวงรีบพูด เดี๋ยวเราทาให้เอง องค์รัชทายาททรงอาสา ไม่ไม่เป็นไรเพคะ หม่อมฉันทาเองได้ เรินซวงไม่อยากให้ฝ่ายชายทาให้ ดูเจ้ากลัวเรามากเลยนะ เมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นงั้นหรือ องค์รัชทายาททรงสงสัย เปล่านี่เพคะ เรินซวงไม่ยอมสบตา จงเตรียมตัวเถิด คืนพระจันทร์เต็มดวงจะมีการจัดงานฉลองให้กับองค์ชายรอง เพราะชายาของเขากำลังตั้งครรภ์ท้องแรก องค์รัชทายาททรงกำชับ แล้วหม่อมฉันต้องเตรียมตัวยังไงเพคะ เรินซวงสงสัย เราคาดกันว่ากระบวนการล้างสมองจะต้องส่งนักฆ่าหญิงให้กระทำการบางอย่างในคืนนั้น ดังนั้นงานของเจ้าก็คือ ตามหานักฆ่าคนนั้นให้พบ องค์รัชทายาทตรัสด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทราบแล้วเพคะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเพคะ หม่อมฉันจะได้ทายาต่อ เรินซวงพูดในเชิงไล่ องค์รัชทายาททรงหยิบยาแล้วจับไปที่ขาของหญิงสาวเสียดื้อๆเรินซวงตกใจรีบชักขากลับ ทรงจะทำอะไรเพคะ เดี๋ยวเราทายาให้ องค์รัชทายาทตรัส ไม่ต้องเพคะ เรินซวงรีบกระถดตัวหนี อย่าดื้อสิ เดี๋ยวคนอื่นก็สงสัยหรอก องค์รัชทายาทตรัสสั่ง เรินซวงจึงยอมนอนคว่ำหน้าเพื่อให้พระสวามีทรงถลกกางเกงสีขาวขึ้นมาจนถึงเข่า จากนั้นก็ทายาตรงรอยเฆี่ยนตีบริเวณน่องให้ อดทนหน่อยก็แล้วกัน หากเจ้าผ่านการอบรมแล้ว เสด็จแม่ก็คงไม่ยุ่งเกี่ยวกับเจ้าอีก องค์รัชทายาทตรัส ความจริง ฮองเฮาทรงตั้งพระทัยที่จะแนะนำลูกสาวท่านเสนาบดีให้พระองค์ เหตุใดพระองค์ถึงทรงไม่ยอมรับนางล่ะเพคะ เรินซวงลองถาม ก็เราไม่ได้ชอบนาง องค์รัชทายาทตรัสตรงๆ ไม่มีใครแทนที่เหลยผิงได้สักคนเลยงั้นหรือเพคะ เรินซวงสงสัย ไม่มี องค์รัชทายาททรงตอบสั้นๆ เอาเถอะเพคะ ความโปรดความชอบมันบังคับกันไม่ได้ งั้นตอนนี้ขอหม่อมฉันทำธุระส่วนตัวก่อนนะเพคะ เรินซวงอยากอยู่คนเดียวเพื่อทำธุระส่วนตัว งั้นเราไปก็ได้ เออใช่ เราสั่งให้เหมยซูทิ้งน้ำหอมกลิ่นนั้นของเจ้าไปแล้ว และเราก็นำน้ำหอมกลิ่นที่เราเช่ามาวางแทนที่ให้แล้วด้วย องค์รัชทายาทตรัส แต่นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของหม่อมฉันนะเพคะเรินทรงไม่พอใจ เราต้องอยู่ใกล้เจ้าเกือบตลอดเวลา และบางทีหากในคืนเข้าหอเจ้าไม่ได้ใช้น้ำหอมกลิ่นนั้น พวกเราอาจเป็นของกันและกันไปแล้ว องค์รัชทายาทตรัสยิ้มยิ้ม นี่พระองค์ทรงแกล้งเมางั้นหรือเพคะเรินทรงตีความได้ เราก็แค่ล้อเจ้าเล่น แต่ไม่คิดว่าเจ้าจะกล้าวางยานอนหลับใส่ในเหล้าให้เราดื่ม องค์รัชทายาททรงแกล้งดื่มเหล้าจอกนั้น และแอบถ่มทิ้งโดยที่เหรินซวงไม่ทันเห็น ทรงทำแบบนี้ทำไมเพคะ ทรงต้องการทดสอบหม่อมฉันงั้นหรือ เหรินซวงไม่เข้าใจ อย่าโกรธไปเลย เราไม่ล่วงเกินเจ้าหรอก หากเจ้าไม่ยินยอมนะ องค์รัชทายาทตรัส โปรดทรงรักษาสัจจะด้วยว่าทรงจะไม่ล่วงเกินหม่อมฉันนะเพคะเหรินทรงกำชับ ถ้าเราห้ามใจได้นะ องค์รัชทายาททรงแกล้งตรัส นี่พระองค์เหรินทรงโมโห องค์รัชทายาททรงทำเพียงต้องการเอาคืนในตอนที่นางแกล้งจุมพิตพระองค์ในคราวก่อนเท่านั้น เหรินซวงมองพระสวามีเสด็จออกไปในใจคิดว่า หม่อมฉันไม่ยอมแพ้แค่นี้หรอกเพคะ หม่อมฉันจะทำให้พระองค์ทรงขับไล่หม่อมฉันออกจากวังเองคอยดูก็แล้วกัน และแล้วก็ถึงคืนวันฉลองเนื่องในโอกาสที่พระชายาในองค์ชายรองทรงตั้งครรภ์ท้องแรก เหรินซวงไล่เหมยซูให้ไปรอนอกห้อง เพราะเหรินซวงต้องการแต่งตัวเอง พอออกจากห้องเหมยซูก็เห็นว่าพระชายาทรงสวมฉลองพระองค์ในชุดสีม่วง และลักษณะพระองค์ทรงจะสวมหลายชั้นมาก เหมยซูก็เลยว่า ทำไมต้องแต่งกายมิดชิดขนาดนี้ด้วยล่ะเพคะ คืนนี้อากาศเย็นจัด เราไม่ชอบอากาศเย็น เหรินซวงกล่าวอ้าง แล้วทำไมถึงไม่เลือกฉลองพระองค์สีฟ้าล่ะเพคะ องค์รัชทายาททรงโปรดสีฟ้า พระองค์ก็ทรงทราบดีนี่เพคะ เหมยซูไม่เข้าใจ คนเราควรจะทำอะไรแปลกๆบ้าง องค์รัชทายาททรงจะได้จดจำเราจนขึ้นใจไงล่ะ เหรินซวงกล่าวอ้างอีก งั้นรีบไปเถอะเพคะ เกี้ยวพร้อมแล้ว เหมยซูปล่อยเลยตามเลย ช้าก่อน ทำอย่างไรถึงจะต้านเสียงขลุ่ยที่มีพลังอำนาจควบคุมจิตใจเหยื่อได้ล่ะ เหรินซวงอยากรู้ ทรงหมายถึงขบวนการล้างสมองใช่ไหมเพคะ เหมยซูกล่าว ใช่ เหรินซวงพยักหน้า ที่เคยทำได้ผลก็คือการดีดพิณแข่งกับเสียงขลุ่ยเพคะ เหมยซูกล่าว แต่เราไม่มีพิณจะทำอย่างไรดี เหรินซวงถูกยึดทรัพย์ไปทั้งหมด นางจะไม่มีพิณติดตัว ฝ่าบาททรงไม่โปรดเสียงพิณ ดังนั้นจะมีกฎว่าห้ามดีดพิณต่อหน้าพระพักตร์เด็ดขาดเพคะ เหมยซูกล่าว ก็หวังว่าคืนนี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เหรินซวงมองไม่เห็นหนทางต่อต้านเสียงขลุ่ยควบคุมวิญญาณ เนื่องจากฝ่าบาททรงมีรับสั่งให้เหล่าบรรดาองค์ชายทรงเข้าร่วมประชุมขุนนางก่อน ดังนั้นพระองค์จึงทรงมีรับสั่งให้ฮองเฮาและฝ่ายในดำเนินจัดงานเลี้ยงฉลองไปก่อน พระชายาเหรินซวงได้ถูกจัดให้นั่งอยู่เคียงข้างบุตรสาวท่านเสนาบดีที่มีนามว่าหยุนเฉียน นางแต่งกายในชุดสีฟ้า ซึ่งมองไปช่างดูเด่นเป็นสง่ายิ่งนัก เหตุใดถึงทรงสวมฉลองพระองค์สีม่วงล่ะเพคะ ทรงไม่ทราบงั้นหรือว่าองค์รัชทายาททรงไม่โปรดสีนี้ หยุนเฉียนเกทับ ตายจริง จริงหรือ ไปเปลี่ยนคงไม่ทันแล้ว เหรินซวงแกล้งพูดไปอย่างนั้นเองทั้งๆที่นางก็รู้ดีแก่ใจ นั่นไงเพคะ พระชายาในองค์ชายรอง ขนาดตั้งครรภ์พระนางก็ยังทรงดูแลตัวเองเป็นอย่างดี หยุนเฉียนเชียดู แล้วผู้หญิงโฉมงามคนนั้นล่ะ เหตุใดถึงนุ่งน้อยห่มน้อยแบบนั้น คืนนี้อากาศเย็นจัดมันไม่ดีต่อสุขภาพนะ เหรินซวงสงสัย คนนั้นคือพระสนมในองค์ชายรอง เห็นว่าองค์ชายรองทรงไถ่ตัวมาจากหอคณิกา ก็ไม่แปลกหรอกเพคะที่พระนางทรงจะสวมฉลองพระองค์แบบนั้น หยุนเฉียนกล่าวอย่างดูถูก เหรินซวงมองไปที่หญิงงามคนนั้น น่าจะคิดว่า คนนี้สินะ คือเหลยผิง บุตรสาวอดีตแม่ทัพที่ก่อการกบฏ นางดูไม่เต็มใจแต่งกายแบบนั้นเลยนะ สักพัก ฝ่าบาทพร้อมกับองค์ชายและเหล่าขุนนางก็ทยอยเดินเข้าไปในงานเลี้ยงฉลองที่จัดอยู่ในสวนอุทยานในตำหนักขององค์ชายรอง ถวายบังคมเพคะฝ่าบาท ฝ่ายในทุกคนทำการถวายความเคารพ ลุกขึ้นเถิด ฝ่าบาทรัฐ ขอบพระทัยเพคะ ฝ่ายในทุกคนกล่าวพร้อมกัน องค์รัชทายาททรงประทับนั่งเคียงข้างเหรินซวง แต่สายพระเนตรของพระองค์จับจ้องไปที่เหลยผิงอย่างไม่วางตา สักพักพระองค์ก็ทรงกำพระหัตถ์ไว้แน่น และทรงรำพึงว่า นี่พวกเขากล้าดูหมิ่นเหลยผิงขนาดนี้เลยงั้นหรือ เหรินซวงกระซิบให้เหมยซูฟังว่า เหมือนเราได้ยินเสียงขลุ่ยแว่วๆนะ ทำไมหม่อมฉันไม่ค่อยได้ยินเลยล่ะเพคะ เหมยซูพยายามฟังแล้วแต่ไม่ได้ยิน เจ้าเห็นนั่นไหม นางกำนัลคนที่มีหน้าที่เทน้ำจัณฑ์ นางมีอาการแปลกๆนะ เหมือนกำลังปวดหูยังไงไม่รู้ เหรินซวงชี้ดู นั่นสิเพคะ เหมยซูเห็นด้วย สักพักพระชายาในองค์ชายรองก็ทรงประกาศว่า ต่อไปจะเป็นการแสดงร่ายรำของสนมเหลยผิงเพคะ เชิญดูการแสดงได้